สวัสดีค่ะจีจี
สวัสดีค่ะจีจี้ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะเป็น MV เนาะของวง
ใช่
T-POP นั่นก็คือวง 4EVE นั่นเอง
ใช่ โฟอีฟนั่นเอง
ซึ่งมากับเพลง Vroom Vroom
วูมวู ม
ซึ่งภาษาไทยเขาก็เรียกว่า
บึนบึ
บึนบึน
น
เห็นไหมล่ะ
เออ
ซึ่งโปรดิวเซอร์ในเพลงนี้นะคะนั่นก็คือ Your Boy TJ น่าตื่นเต้นอะซึ่ง
ยอบอยทีเจ
teaser อะไรเงี้ยเราเห็นแค่แวบๆใช
แบบแบบใช่แต่ว่าเราชอบโปสเตอร์มากมันมีความเป็นแบบว่า
่
เขาเรียกว่าอะไร biker เหรอ
จริง
แบบเท่ๆอย่างเงี้ย
เป็นแบบว่าสาวแบบ ชอบขับรถแข่งรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ มันดูแบบ
แล้วก็เป็นแบบแฟนคลับตัวยงอยู่แล้วของ
อืม
4EVE นะคะทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราไปเริ่ม reaction กันเลยดีก่ว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช
โซะ หุย
อื
หุยอาอายแซ่บมาก
มน่าสวยอ่ะ
มีเฮลิคอปเตอร์
อุ๊ยออม
อ่าฮะ แฮนนาเสียงเลิศเนาะ
อืม อืม
รองเท้าเก๋จัง เลิศอะ
อืมเท่อะ
costume ดีเนาะ
ใช่
หุย
หรือว่าเบนซ์เป็นสปอน
รถเบนซ์จีคาร์ดนะคะคันนี้
เก๋นะ
จริงคันละ15 ล้านกว่าบาท
อุ้ย
เลิศเนาะ
อุ้ยมันเท่อะ
หุยจะไปไหนกันอะ หุยอาอายเลิศเนาะ
อุ้ยเสียงเพอมากเลยอ่ะ อุ้ยเสียงแบบดีมากเลยอะ
ตัวแม่
อุ้ยพี่มายอ่ะ
ผมอะ
อุ้ย สวยอ่ะเววีสวยมากอ่ะ
หุยสวยอะจริง
แล้วเสียงอ่ะเพราะ อุ้ยกระดิ่งอุ้ย
หุย
อุ๊ยเท่อะเออ
เต้นได้นะ หุยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย มันมีท่าหมุนตัว อุ้ย เท่
ชอบสีผมสีอะไรวะ
เออ
หุย
อุ้ย
ใครกระทืบรถอะหุยหล่อนมาก
อุ้ย
หุย
แต่วีสวยจริงนะ
ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยดีมาก
อุ้ย
ตาออมเลิศว่ะ หุย เวอร์มาก
เดี๋ยวนี้ขนาดนี้แล้วเหรอ
เออ
โอ้ย
เวอร์มากอุ้ยหนูนั่งบนรถเลยเหรอ
เสียงแบบ หุยแล้วชุดอะ
ชุดแบบว่านักแข่งสาวเวอร์
เนี่ยท่าเนี้ยเท่มากเลยอะ
แบบท่ากลับรถเวอร์
เออ
มีท่านี้รถอ่ะ
ใช่
อยากเห็น stage เลยอ่ะ
ใช่มันน่าจะแบบ
เอารถจริงขึ้นมาบน
อยากให้เป็นแบบ special เป็น
stage อ่ะ
stage อะแบบ special stage อะ
จบแล้วหรอ
จริงเหรอ ฮะ
ยังไง
โอ้ย
เฮ้ยจบเร็วมาก
แต่แบบ ถ้าจบเร็วแสดงว่าเพลงมันดีมากจนแบบ
คือเพลินเกินอ่ะ
อืม เอาดีๆอยากฟังอีกสัก200 ล้านรอบ
เลยเหรอ
คืนเนี้ยคือแบบไม่ได้หลับไม่นอน
แบบสรุปเลยนะคือ MV อ่ะสวยมากการตัดตรงการตัดต่ออะไรเงี้ยเลิศแล้วก็คือเสียงทุกคนนะคือฉ่ำเปิดมาด้วยแฮนนา
สวยมากใช่ ใช่ แบบ เสียงแบบ
ขับรถแบบตัวแม
เสียงเห่มือนแบบภาษาไทยที่ออกติดสำเนียงแบบฝแบบติดฝรั่งอ่ะ
เป็นแบบว่า
เออแบบมีแบบเสียงแบบ
ตัวแม่ฝรั่งสายฝออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ แต่รู้สึกที่ชอบมากคือ choreograph
ท่าตรงท่าเต้นมันแบบมันเป็นไงอะไรนะ
ออกแบบท่าดีมาก ใช่ โดย
อะไรเงี้ยดุมดุมแล้วก็
อื
เบิ้ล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 
ม เหมือนแบบด้วยความรู้สึกของเรารู้สึกว่าไม่รู้นะเพลงก่อนๆเป็นไงอะแบบรู้ว่าอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าบางทีอะ ท่าเต้นกับเพลงมันไม่ค่อยไปด้วยกัน
เออแต่อันเนี้ย
แต่อันเนี้ยคือไปด้วยกันจริงๆใช่มันเหมือนแบบมัน
คือมันมีท่ารถท่าอะไรอย่างเงี้ย แล้ว costume ก็สวยมาก
อืม สวยมากใช่
คือถ้าชุดจะให้เหมือนกันก็เหมือนกันก็สวยเลยแล้วก็มีแบบว่าบางคันบางอันก็แตกต่างกันบ้างเออก็สวยอยู่ดี
ใช่ นิดหน่อย คือแบบ มันเกินเบอร์อะเออ
มันเวอร์อ่ะมัน T-pop จริงป้า T-pop แบบใหม่อ่ะ
ใช่ มันเหมือนแบบคุณภาพมันแบบ
เอาจริงยังไม่เคยเห็นนะที่แบบว่าทำ MV ได้จึ้งขนาดเนี้ย
ขนาดใช่อันนี้ให้
อันนี้ถือว่าอันดับหนึ่งละใครจะมาเป็นอันดับ
นี่
0.1
ก็ต้องมาลุ้นกัน
ก็ต้องรอดูอันนี้คือให้เป็นอันดับหนึ่ง
หนึ่งเลย
จริงกับการทำ MV ที่ปังขนาดนี้นะคะ
ใช่
เวอร์อะ
MV เพลงท่าเต้นดีหมด
อยากเห็นแบบอะ dance practice stage performance อะไรอย่างเงี้ยเลยว่าแบบมันจะจึ้งแค่ไหน
ใช่ เราอยากแบบให้เป็น special stage อะแบบมันน่าจะแบบ
แบบทำให้เวทีสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือด้วยความที่เพลงทุกๆอย่างอะมันเป็นใน mood นั้นแล้วอะมันน่าจะทำในแบบ
จริง
ใน way นั้นได้อะ
แล้วทุกคนก็อย่าลืมไปช่วยกันดูช่วยกัน
ช่วยกันปั่นวิวนะอะไรเงี้ย
แชร์ด้วยแล้วก็ช่วยดูคลิปเราด้วยเช่นเดียวกัน
ช่วย support น้องๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ support เราด้วย
จริงนะคะ
เออ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
นี่ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่ออีกแบบรายละเอียดละเอียดเลย
ประมาณ อีกสัก200ละแบบ200 ล้านรอบคืนนี้เลย
จริง สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย